เวลาตีสองครึ่งของวันที่ ห้า พฤศจิกายนปีคศสองพันสิบเก้า กล้องวงจรปิดในลิฟต์ของแมนชั่นแห่งหนึ่ง อันเป็นส่วนหนึ่งของตัวเมืองในประเทศญี่ปุ่น จับภาพเหตุการณ์น่าขนลุกเอาไว้ได้ ช่วงแรกนั้นมีดวงไฟสีขาวลอยเคว้งอยู่ในลิฟต์ ก่อนที่ชั้นสี่จะถูกกดโดยอะไรบางอย่าง จากนั้นชายหนุ่มคนหนึ่งก็เดินเข้ามาในลิฟต์ตัวนี้ แต่ที่น่าแปลกก็คือ เขากำลังคุยกับใครอีกคนในลิฟต์ และคนคนนั้นก็อาสาจะกดลิฟต์ไปที่ชั้นสิบให้ด้วย เพียงแต่ร่างร่างนั้นไม่ปรากฏให้กล้องเห็น ไม่นานชั้นสี่ก็เปิดออก ชายหนุ่มคนนี้ยังโค้งหัวให้เป็นการอำลา ก่อนจะเดินออกไปเมื่อถึงชั้นสิบตามปกติ สักพักลิฟต์ตัวนี้ก็ถูกเรียกโดยใครบางคนจากชั้นสี่อีกครั้ง มันเปิดออก แต่ที่น่าแปลกก็คือไม่มีใครเดินเข้ามา นอกจากดวงไฟสีขาว จากนั้นลิฟต์ก็ถูกกดไปที่ชั้นสิบ และใช้เวลาอยู่พักใหญ่ๆ ก่อนที่มันจะกลับลงมายังชั้นสี่เหมือนเดิม ไม่รู้ว่าจะมีอะไรตามชายคนนั้นไปหรือไม่นะครับ